บรรยากาศตอน20กว่าปีที่แล้วกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันน่ะความขัดแย้งมันเต็มไปหมดมันจะไปหาไอ้ฉันทามติแบบนั้น
โอเค ครับ
เน้นการมีส่วนร่วมมันจะไปด้วยกันได้ไหม
โอเคขอบคุณครับอยากเล่าเรื่องนี้มากเลยนะครับ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ทุกประการนะครับว่ารัฐธรรมนูญต้องมาจากการรวมตัวการเรียกร้องของประชาชนและปี 40 เนี่ยมีบรรยากาศนั้นอยู่นะครับ ผมเล่าให้ฟัง3เรื่องเรื่องที่1ปี 63 เนี่ยเราเข้าชื่อเสนอแก้รัฐธรรมนูญ 60 ครั้งแรกนะครับเราตอนนั้นเนี่ยต้องเซ็นในกระดาษถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแล้วเซ็นคนหนึ่งต้องใช้เอกสาร2ใบนะครับเราได้ 100,732 ชื่อภายใน 43 วัน ไม่ใช่ความสามารถของเราเลยนะครับแต่มันเป็นความต้องการของคนที่รู้ตามหาว่าวันไหนจะไปตั้งโต๊ะตรงไหนถามเหลือเกินเราช่วยกันสนับสนุนปรินเตอร์สนับสนุนกระดาษช่วยกันเปิดจุดตามมหาลัยตามห้างร้านต่างๆจนได้มาแสนชื่อภายใน 43 วันเป็นกระดาษเป็นลังๆๆนะฮะโอเคเสนอไปแล้วตกนะครับในการเลือกตั้งปีนี้เนี่ย พรรคที่เสนอเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ชัดเจนคือ พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคที่เสนอว่าจะต้องแก้แน่ๆแต่ไม่ได้ชัดเจนว่าจะแก้อะไรบ้างทั้งประชาชาติไทยสร้างไทยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยทุก ชาติไทยพัฒนาทุกพรรคเอาหมดเลยแล้วถ้ารวมคะแนนของพรรคเหล่านี้เนี่ย
หาเสียงเรื่องนี้
มันก็ 70-80% นะครับพรรคคนที่ไม่เอารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยก็คือ4ล้านเสียงที่โหวตพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นเอง4ล้านจาก39ล้านที่ออกไปใช้สิทธิ์นะครับ เพราะว่ามันชัดแล้ว พอมาถึงคอนฟอร์เรามาเข้าชื่อเสนอคำถามประชามติแค่คำถามประชามติเองนะ3วันได้ 200,000 กว่าชื่อกระดาษนะครับประชาชนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยลุกขึ้นมาช่วยกัน ทำร้านสกินแคร์ก็เปิดร้านสกินแคร์ให้คนมาลงชื่อทำร้านกาแฟทำร้านอาหารทำร้านข้าวต้มก็เปิดร้านตัวเองให้คนมาลงชื่อคน พอคนไม่รู้จะลงชื่อที่ไหนเขาก็ปริ้นเอกสารหน้าตาอย่างนี้นะ ไปนั่งอยู่ร้านกาแฟในห้างไปนั่งอยู่ food court ในห้างแล้วก็บอกให้คนมาลงไปยืนอยู่หน้ารถไฟฟ้าบอกให้คนที่เดินผ่านรถไฟฟ้ามาลงชื่อคนมันก็มาช่วยกันลงชื่อจนได้
เพื่อรณรงค์
200,000 กว่ารายชื่อภายใน3วัน ผมคิดว่ามันไม่มี moment ไหนที่ประชาชนอยากจะได้สิ่งนี้มากไปกว่านี้อีกแล้วดังนั้นถ้าเรารอว่ารัฐธรรมนูญใหม่ต้องมาจากการเรียกร้องของประชาชน มันชัดกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะครับ
ไม่ว่าจะผลการเลือกตั้งไม่ว่าจะการทำงานของไอลอก็ตาม
มันชัดแล้ว ครับ
แต่มันติด ตรงไหนล่ะถ้าอย่างนั้น
ก็มันติดอำนาจเดิมเขาไม่อยากให้แก้แค่นี้เองนะฮะถ้าสวชุดปัจจุบันไม่โหวตขวางคือสภาชุดที่แล้วเนี่ยเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญ26
<laughs> ก็ย้อนกลับมาเรื่องนี้ ครับ
ร่าง สวให้ผ่านร่างเดียวถ้าสวไม่โหวตขวางไม่มีอำนาจพิเศษของสวก็ผ่านประมาณ20ร่างป่านนี้มันฟ้ามันเปิดไปนานแล้วครับ
ก็ร่างของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
ที่
สุดท้ายผ่านร่างเดียว
วิจารณ์กันว่ามีไส้ติ่ง <laughs> เรื่องกติกาการเลือกตั้งที่มันก็ไม่ชัดเจนแต่ไม่เป็นไรเราก็ผ่านการเลือกตั้งใช่
ครับ แล้วก็แก้ไม่สะเด็ดน้ำอีกต่างหากนะ
ใช่
สุดท้ายถึงแก้ก็ไม่สะเด็ดน้ำจนเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่อง
ค้างคา
ค้างคา
ทีนี้ฟังดูเนี่ยตกลงทั้งสองท่านประเมินว่ามันโอกาสที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันจะมีไหมหรือจะย้อนกลับไปแก้เป็นรายมาตราคุณยิ่งชีพประเมินยังไง
มีโอกาสครับอย่างที่บอกแต่ไม่เร็วนะครับเร็วที่สุดเป็นไม่ได้คือ2ปี2ปีเศษๆนะครับแต่ด้วยความติดขัดอำนาจเดิมทั้งหลายที่จะคอยขัดขวางเนี่ยก็คงมีอุปสรรคอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เชื่อว่าพลังของประชาชนเนี่ยมากอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยกันดันทุกกระบวนการวันนั้นอยากจะทำประชามติเรามาช่วยกันเสนอคำถามเดี๋ยวถ้าจะเสนอร่างแก้เราจะช่วยกันเสนอร่างแก้อีกเราจะช่วยกันดันไปเรื่อยๆ
เอาเป็นว่าถ้ารัฐบาลนี้อยู่ครบวาระ เลือกตั้งใหม่เกือบ4 ปีข้างหน้าเนี่ยตอนนั้นเป็นกติกาภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่แล้ว
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้น
โอเคคืออย่างน้อยเห็นความตั้งใจมีความหวังมากกว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้
ครับ ออกมากมากกว่ามากมากกว่ามาก
แต่รู้ว่าระหว่างทางมันมีอุปสรรคอะไรบ้างมันอาจจะถูกขวางตรงนั้นตรงนี้ด้วยขั้วอำนาจเก่าอาจารย์ยุทธพรประเมินยังไง
ผมคิดว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแต่แน่นอนมันไม่ได้ราบรื่นนะครับอย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะตามไทม์ไลน์ว่า2ปีหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้ารัฐบาลยังอยู่ได้ต่อเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นรัฐธรรมนูญใหม่ส่วนจะเห็นในลักษณะที่ว่าแก้อย่างมากมายนะครับหรือว่าจะแก้บางส่วนแก้อะไรอันนั้นเป็นสิ่งที่สังคมก็ต้องช่วยขับเคลื่อนแล้วบรรยากาศเนี่ยแบบที่คุณยิ่งชีพบอกมาเนี่ยอยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในการที่ประชาชนอยากเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาแสดงความเห็นนะครับหรืออยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องทำไงให้มันเกิดความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนในสังคมอย่างกว้างขวาง
ครับ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเรื่องคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะศึกษาเรื่องนี้เขานัดวันที่10
ครับ ครับ
ตุลาคมใช่ไหมอาจารย์
คืออันนี้ผมทราบจากสื่อมวลชนนะครับ
อ้าว
ในทางที่เป็นทางการที่ได้นัดหมายจากฝ่ายเลขานุการยังไม่มีนะครับยังไม่มี
วันที่ 10วันอังคารนี้
ครับ
อาจารย์ก็เพิ่งทราบจากสื่อจากที่รองนายกภูมิธรรม
ครับ ให้สัมภาษณ์ครับ
ให้สัมภาษณ์ยังไม่ได้มีใคร confirm กับอาจารย์เลยเหรอครับ
คือในทางที่เป็นทางการยังไม่ได้มีใครติดต่อมาครับครับว่าจะนัดประชุมวันไหนวันวอเวลานอ
แต่อาจารย์ต้องเคลียร์คิวเอาไว้ก่อนไหม
ก็ต้องสำรองเวลาไว้แหละครับครับ
แล้วรูปแบบของการมีคณะกรรมการชุดนี้จะยังไงโหวตเอาเสียงข้างมากหรือเน้นการแลกเปลี่ยนถกเถียงกันด้วยเหตุผลก็ยังไม่รู้
ครับ ครับ อันนี้ยังไม่ทราบเลยว่ายังไม่ได้ประชุมนัดแรก
แนวทางการทำงานเดี๋ยวลองดูเข้าไปดูบรรยากาศก่อนอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่ออย่างน้อยๆวันอังคารนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
ครับครับ ใช่ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าระยะเวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์ว่า
ครับ
ตั้งใจยื้อเปล่าหรือว่าตั้งใจที่จะเดินหน้าทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงๆนะ